อันนี้คือดอกมอคคารีนะคะ สวยไหมคะ ทำเป็นสวนผสมค่ะ มีต้นมะเขือ มีใบกะเพรา มีเยอะแยะเลยค่ะ ทำเป็นสวนผสมนะคะ อันนั้นสวนงา เก็บเกี่ยวไปแล้วค่ะ งาเก็บเกี่ยวไปตากไว้ที่บ้านแล้วนะคะ เมื่อวานนี้ว่าจะมาหยอดข้าวซ้ำ ก็ยังไม่ได้หยอด ยังไม่เสร็จค่ะ เพิ่งได้ครึ่งขวด เหลืออีก 2 ขวดครึ่งค่ะ มาเจองานใหม่ก็ทำงานใหม่ไปเรื่อย มาดูตะไคร้ก็แตกราก ก็เลยต้องมาปลูกตะไคร้ก่อนค่ะ แล้วก็เมื่อวานนี้ก็ว่าจะทำแปลงผัก ดูนะคะ ก็ยังไม่ได้ทำค่ะ มาเจอพลังแสงอาทิตย์ก่อน ก็มาจัดพลังแสงอาทิตย์ใหม่ เพราะว่าเอาวางไว้ข้างบนนี้ ปรากฏว่าดินมันยุบตัวมันสไลด์ลง ฝังลงไปในดินหมดค่ะ เลยต้องไปดึงขุดขึ้นมาใหม่ แล้วก็มาเรียงไว้ใหม่แบบนี้นะคะ แล้วก็จะต้องเอาหญ้าตรงนี้ให้หมด เพราะว่าผักที่เริ่มปลูกไว้ เริ่มแทงยอดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มีผัก ผักกำลังแทงยอดค่ะ แล้วเมื่อวานนี้ที่ต้องหยุดพักไป เพราะว่ามาทำค้างถั่ว ไปจับไม้ มาทำค้างถั่ว ไปเจอแมงป่องต่อยซะปวดแขนเลยค่ะ เลยต้องพักงานไว้ก่อน ตอนนี้ก็เก็บผักเกษตรมาแล้ว ก็แพจอดเทียบท่าแล้วก็ขึ้นมา ขึ้นข้างบนนะคะ เดี๋ยวจะต้องพักสักหน่อย แล้วพอแดดร่มลมตกกว่านี้ก็จะไปหยอดข้าวต่อค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศ น่าอยู่ไหมคะ ถ้าน่าอยู่ก็มาเด้อค่ะ ว่าข้าวผู้อื่นเขาเขียวชอุ่มหมดแล้ว ของ Wiriya ยังบ่ไปหน้ามาหลังเลยค่ะ ถ้าอยากกินผักเกษตรนะคะ มาได้เลยค่ะ ทอดยอดเต็มเลยค่ะ มีสองสระค่ะ ผักบุ้งก็ทอดยอดสวยๆ นะคะ เห็นไหมคะ